วันนี้เวลา 10 นาฬิกาที่วัดบางนารา อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพร้อยตำรวจเอกธีรศักดิ์เครือคำและสิบตำรวจเอกปริวัติอุดมเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจะแนะ ที่บริเวณบ้านน้ำวนหมู่ 1 ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อ 28 กันยายน 2564 ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย และต่อมาในเวลา 13 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานวัฏจักรพรหมนุ้ยกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดนราธิวาสและหน่วยปฏิบัติการต่างๆในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสปฏิบัติการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบพื้นที่ป่าพรุบ้านหูแต่ยือลอตำบลตะปอยะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส โดยขณะเข้าปิดล้อมเกิดการปะทะกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายทำให้อาสาสมัครทหารพรานวัฏจักรได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสเมื่อ 28 กันยายน 2564 ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลา